สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่เหมียวน้องป๋อค่ะ วันนี้แม่เหมียวมีวิธีพับเหรียญโปรยทานดอกเฟื่องฟ้ามาแนะนำค่ะ วันนี้นะคะแม่เหมียวใช้ริบบิ้นเบอร์สองค่ะจำนวนสี่เส้นนะคะ ความยาวนะคะอยู่ที่เส้นละสามสิบเซนติเมตรค่ะ สีเหลืองสองเส้นสีขาวสองเส้นนะคะ ตัดทั้งสองด้านให้ได้ลักษณะแบบนี้ แล้วเราก็เรียงทั้งสี่เส้นให้เสมอกันนะคะ วัดลงไปนะคะที่ความยาวนะคะเก้าเซนติเมตรครึ่งค่ะ เนี่ยค่ะ พับเสร็จแล้วก็จะได้ลักษณะแบบนี้ค่ะ วางลงไปเลยค่ะ จับตรงรอยพับค่ะ เส้นที่หนึ่งเป็นฐาน ปลายริบบิ้นที่เป็นด้านสั้นเอาไว้ด้านบนเสมอค่ะ เส้นต่อมาค่ะ จับตรงรอยพับนะคะ เอามาคล้องนะคะ เส้นที่หนึ่งลงไปค่ะ ปลายริบบิ้นที่เป็นด้านสั้นเอาไว้ด้านบนเสมอค่ะ เส้นต่อมานะคะ จับตรงรอยพับนะคะ เอามาคล้องเส้นที่สองลงไปค่ะ เส้นต่อมาเส้นสุดท้ายค่ะ จับตรงรอยพับสอดมาจากทางซ้ายมือค่ะ สอดผ่านเส้นที่หนึ่งมานะคะ ดึงเส้นริบบิ้นให้กว้างๆค่ะ กางออกนะคะ รวบปลายหางของเส้นที่สามใส่ลงไปค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะ ใส่เหรียญค่ะ ริบบิ้นจากด้านบนให้เราพับลงมาด้านล่างนะคะ ริบบิ้นนะคะ จากทางขวามือพับมาทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นนะคะ จากข้างล่างพับขึ้นไปด้านบนค่ะ ริบบิ้นนะคะ จากทางซ้ายค่ะ สอดผ่านมานะคะ ทางขวาค่ะ เสร็จแล้วเราพลิกกลับด้านค่ะ ริบบิ้นจากด้านบนให้เราสอดลงมาด้านล่างค่ะ ริบบิ้นจากทางขวาสอดมาทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นจากข้างล่างสอดขึ้นไปด้านบนค่ะ ริบบิ้นนะคะ จากทางซ้ายสอดผ่านมานะคะ ทางขวาค่ะ เสร็จแล้วเราพลิกกลับด้านค่ะ แม่เหมียวเริ่มจากเส้นนี้ค่ะ จับริบบิ้นพับกลับลงมาด้านล่างนะคะ แล้วเราก็บิดปลายริบบิ้นไปทางขวาค่ะ สอดลงไปนะคะที่ฐาน ดึงเส้นริบบิ้นออกมา เส้นต่อมาเส้นนี้ค่ะ จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นมาค่ะ จับปลายริบบิ้นพับกลับลงมาด้านล่างค่ะ บิดปลายริบบิ้นไปทางขวาค่ะ สอดลงไปนะคะที่ฐานตรงเส้นสีขาวค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมานะคะ เส้นต่อมาเส้นนี้ค่ะ จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นมาค่ะ แล้วเราก็จับปลายริบบิ้นพับกลับลงมาด้านล่างนะคะ บิดปลายริบบิ้นไปทางขวาค่ะ สอดลงไปนะคะที่ฐานค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ เส้นต่อมาเส้นนี้นะคะ จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นมา จับปลายริบบิ้นพับกลับลงมาด้านล่างนะคะ เราบิดปลายริบบิ้นไปทางขวาค่ะ สอดลงไปนะคะที่ฐานค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อมาค่ะ แม่เหมียวเริ่มเส้นที่อยู่จากทางซ้าย เอาเส้นนี้ลงมาค่ะ เราจับริบบิ้นนะคะ ขึ้นไปด้านบนของเส้นค่ะ หลังจากนั้นพับปลายริบบิ้นไปทางด้านหลังของเส้น ปลายริบบิ้นเราจะชี้ออกไปทางซ้ายนะคะ นำปลายริบบิ้นกลับมาทางขวาค่ะ เสร็จแล้วนะคะ พับปลายริบบิ้นกลับลงมาด้านล่างค่ะ เส้นที่เราทำอยู่ก็คือเส้นสีขาวเราเอามาสอด เส้นที่สองก็คือเส้นสีเหลืองนะคะ สอดกลวยถัดมานะคะ ปลายริบบิ้นทะลุออกมาด้านล่างค่ะ ก็จะเหลือไว้ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะดึงทีเดียวนะคะ เส้นต่อมาก็คือเส้นนี้ค่ะ เส้นที่ชี้ไปทางซ้ายมือค่ะ เราก็นำเส้นริบบิ้นชี้ขึ้นไปด้านบนนะคะ พับปลายริบบิ้นไปทางด้านหลังของเส้นค่ะ ปลายริบบิ้นชี้ไปทางซ้าย นำปลายริบบิ้นกลับมานะคะ ทางขวามือค่ะ ปลายแล้วเราก็พับปลายริบบิ้นกลับลงมาด้านล่างค่ะ สอดลงไปนะคะที่ฐานตรงกรวยสีขาวค่ะ ปลายริบบิ้นทะลุออกมาด้านล่างค่ะ ดึงออกมานะคะ เส้นต่อมาค่ะ เส้นริบบิ้นที่ชี้มาทางซ้ายค่ะ นำเส้นริบบิ้นชี้ขึ้นมาด้านบนนะคะ แล้วก็พับปลายริบบิ้นไปทางด้านหลังของเส้น ปลายริบบิ้นชี้ไปทางซ้ายค่ะ นำปลายริบบิ้นกลับมาทางขวาค่ะ พับปลายริบบิ้นกลับลงมาด้านล่างนะคะ เราสอดลงไปนะคะที่ฐานตรงเส้นสีเหลืองนะคะ เนี่ยค่ะ เราก็จะสอดกลีบดอกถัดไปเรื่อยๆนะคะ ทีนี้เส้นสุดท้ายนะคะ เส้นนี้ค่ะ จับเส้นริบบิ้นขึ้นมาด้านบนของของเส้นนะคะ ปลายริบบิ้นชี้ขึ้นไปด้านบน เราพับปลายริบบิ้นไปทางซ้ายค่ะ แล้วเราก็ นำปลายริบบิ้นกลับมาทางขวา พับปลายริบบิ้นกลับลงมาด้านล่างค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกสีขาวค่ะเนี่ยค่ะ ดึงออกมานะคะ ก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เส้นสีขาวเส้นแรกนี่เอาขึ้นไปด้านบนอย่างนี้นะคะ เนี่ยค่ะ หลังจากนั้นก็ดึงจากเส้นแรกก่อนค่ะ ดึงนะคะ ค่อยๆดึงทีละเส้นค่ะ เนี่ยค่ะ ค่อยๆดึงทีละเส้นนะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ ค่อยๆดึงมานะคะ ทีละเส้นทีละเส้นค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เราพลิกกลับด้านค่ะ ริบบิ้นจากด้านบนให้เราสอดลงมาด้านล่างค่ะ ริบบิ้นนะคะจากทางขวามือสอดมาทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นนะคะจากข้างล่างเราสอดขึ้นไปด้านบนค่ะ ริบบิ้นนะคะจากทางซ้ายค่ะ สอดผ่านมานะคะทางขวาค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราตัดปลายริบบิ้นทิ้งเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ตัดปลายริบบิ้นทิ้งนะคะ ถ้าเพื่อนๆนะคะชื่นชอบนะคะ ก็ฝากกดไลค์นะคะ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ นะคะ ช่องแม่เหมียวน้องป๋อนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ